มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน น้ำล้นสปริงเวย์ ท่วมชุมชนติดแม่น้ำเตรียมขนของแล้วค่ะ วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม หกสิบสี่ มีรายงานว่าระดับน้ำในแม่น้ำปัตตานีสูงขึ้นทำให้น้ำล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรที่อยู่ติดแม่น้ำหลายพื้นที่นะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่บ้านบลีดอ หมู่ที่ แปด ตำบลบาราเฮาะ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีค่ะ น้ำในแม่น้ำได้เข้าท่วมเป็นวงกว้างนะคะ ระดับน้ำสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรแล้วค่ะ โดยน้ำได้เข้าท่วมตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้ชาวบ้านต้องเร่งยกของไว้ที่สูง และนำรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์ขึ้นไปจอดบนถนน เพื่อป้องกันความเสียหาย นอกจากนี้ชาวบ้านมีเรือได้นำเรือออกมาผูกไว้หน้าบ้าน เพื่อเตรียมความพร้อม หากว่าสถานการณ์น้ำสูงกว่านี้ เพื่อใช้ในการสัญจรไปมาค่ะ ในขณะที่กองอำนวยการป้องกันและก็บรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานีนะคะ ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ในทุกพื้นที่ของจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะในพื้นที่ที่อยู่ติดกับแม่น้ำปัตตานีให้มีการเฝ้าระวัง และติดตามสถานการณ์ของน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับมือหากว่าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน นอกจากนี้ยังได้ให้เจ้าหน้าที่เร่งกำจัดผักตบชวาในแม่น้ำลำคลองต่างๆ เพื่อช่วยในการระบายน้ำลงสู่ทะเลได้สะดวกขึ้น พร้อมทางได้เร่งซ่อมแซมอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือให้ใช้งานได้ทันทีเมื่อยามจำเป็นค่ะ อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับทุกพื้นที่ที่ประสบภัยด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ